สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนเกี่ยวกับ เทคนิคการใช้ Divergence ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็จากคลิปก่อนหน้านะครับเป็นการ สอน Divergence ใน Time Frame 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วก็ใช้คู่กับ Demand Supply 4 ชั่วโมง ในส่วนตรงนี้ เราก็จะมาใช้ Demand Supply นะครับของ Time Frame 1 Day คู่กับ Divergence 4 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับเราก็จะเน้นในการใช้ช่วงปลายเดือนนะครับหรือว่าช่วงที่เป็นเทรนด์แรงๆถึงจะเกิด Divergence 4 ชั่วโมงใช่ไหมครับเพราะว่าจากที่เราทดสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยราคามักจะไซด์เวย์ในกรอบที่ไม่กว้างมากเราก็จะใช้แค่ Divergence 1 ชั่วโมงแต่ว่าพอถึงปลายเดือนเราก็จะปรับแผนมาใช้ Divergence 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สถิติเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับสำหรับใน ส่วนของการทดสอบกลยุทธ์ Divergence 4 ชั่วโมงนะครับก็คือจะเป็นต่อเนื่องจากการ ที่เราเคยทดสอบ กลยุทธ์ Divergence 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับที่สถิติ มีการบอกว่า ตั้งแต่ช่วงหลังกลางเดือนไปเนี่ย ราคาเนี่ย มักจะเป็นเทรนล่างนะครับทำให้เราเกิด stop loss ได้บ่อยครั้งหรือว่า เป็นช่วงที่เกิดเทรนเนาะทำให้ Divergence เนี่ยไม่ค่อยทำงานนะครับทีนี้ในการทดสอบนี้เราจะใช้ Divergence 4 ชั่วโมงในช่วงการเทรดหลังกลางเดือนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นช่วง ต้นเดือนนะครับหรือว่าช่วงประมาณ วันที่ 15-16 เนี่ยเราจะข้ามเลยนะครับแล้วก็ไปเทสช่วง หลังกลางเดือนเท่านั้นเนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับก็คือ เปิด indicator ขึ้นมาก่อนนะครับก็คือใช้ RSI ในการดู Divergence ใช่ไหมครับ แล้วก็ปรับ time frame เป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ก็ เร่งเวลานะครับ รอจนกว่าจะเกิด Divergence 4 ชั่วโมงนะครับ โอเค ยังไม่ถึงกลางเดือนนะครับต้องรอหลังกลางเดือนเท่านั้นเนาะ เพื่อเป็นการทดสอบต่อจาก การทดสอบครั้งแรกของเรานะครับ เราจะมาดูว่า Divergence 4 ชั่วโมงเนี่ยช่วงหลังกลางเดือนจะทำงาน ตามแผนที่เราวางไว้ไหม โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็น Divergence ไหมจริงๆก็ถือว่าเป็น Divergence นะครับแต่ว่าเราจะทดสอบให้เหมือน คล้ายๆตอนที่เราทดสอบ Divergence 4 ชั่วโมงนะครับ ก็คือจะรอ Divergence ที่เกิดที่ Overbought แล้วก็ Oversold เนาะ อันนี้ยังไม่นับนะครับ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็น Divergence แล้วนะครับ ก็คือราคาทำ new low เนาะ ทีนี้เราก็มาดู time frame 1 day นะครับ อันนี้ไม่มี demand นะครับ เอาเป็นประมาณนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นวันที่ 30 มีนาคมเนาะ ก็โอเคครับ ถ้าเป็นสิ้นเดือนนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ ใช้ supply ของ 1 day ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เพิ่ม R หน่อยนะครับ R น้อยไปก็ไม่ดีเนาะ ประมาณนี้ 2.6 โอเค ก็ลองดูกันนะครับ ถือว่าตกหล่นนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้สัญญาณมาตอนต้นเดือนนะครับ เราก็จะข้ามไปอีก ต้นเดือนไม่เอานะครับ โอเค เราข้ามมา ปลายเดือนถัดมาแล้วนะครับ ก็ กราฟช่วงนี้ถือว่าเป็น Divergence ไหม จริงถือว่าเป็น Divergence นะครับ ก็คือ แต่ว่าเป็น ไดที่เลื้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าใช้เทรดได้นะ ลองดูนะครับ ประมาณโซน1 day นะครับเหมือนเดิม ก็ลองทีประมาณนี้นะ ที่ supply 4 ชั่วโมง โอเคครับลองเข้าออเดอร์ดู ไม่ดีนะครับ stop loss ละ โอเคครับอันนี้ก็เริ่มเกิด Divergence ใน time frame 4 ชั่วโมงแล้วนะครับก็คือสังเกตว่า ราคาสูงขึ้นแล้วก็ตรงนี้ก็คือเกิด oversold ใช่ไหมครับ แล้วก็ราคา สูงขึ้น indicator ต่ำลงแบบนี้ก็คือถือว่าเป็น bearish divergence นะครับเราก็จะ sell ที่ supply 1 day เนาะ ประมาณนี้นะครับ คือถ้าเกิด ปลายไส้ยาวไปก็ปรับลงมาประมาณนี้ โอเคก็ลองเซลดูนะครับ สักประมาณ2กว่าก็ยังพอรับได้นะครับแต่ว่าถ้า1กว่าเนี่ยมันจะน้อยไปหน่อยเนาะ โอเค ลองดูต่อนะครับว่า Divergence 4 ชั่วโมงเป็นยังไง ทีนี้ราคาก็เริ่มเกิด oversold อีกแล้ว ทีนี้เราจะรอ bullish divergence โอเคถ้าเกิดราคาลงมาเนี่ย มันจะเป็น bullish divergence ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดทำ new low แต่ว่า indicator ไม่ตามลงมาอย่างเงี้ยเห็นไหมสังเกตว่า สวิงของ 2 จุดนี้ต่างกันเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลงมาอีกรอบนึงเนี่ยจะต้องเกิด bullish divergence แน่นอนนะครับ เราก็ pending ที่ demand zone ของ 1 day แบบนี้ เนาะ ดูว่าจะรอดหรือเปล่า เซตไว้สัก RR 3 ประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเคใช้คำสั่ง limit แล้วก็ลองรันดูอีกรอบนะครับว่าเกิด bullish divergence เป็นยังไง ได้ของแล้วนะครับ ก็ลองเร่งเวลาดูนะครับ เพราะว่า โอเค ก็ TP ไปนะครับ โอเค เข้าช่วง กลางเดือนอีกรอบนะครับ พอเข้ากลางเดือนเราก็ วางแผนเทรดเนาะ โอเค เริ่มเกิด overbought แล้วนะครับ ก็คือราคาเนี่ย สูงขึ้นRSI ก็สูง เหนือ แนว 70 ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น overbought ละ ทีนี้เราก็รอ ราคานะครับ เกิด Divergence อีกรอบ ราคา รอราคาขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆ ตรงนี้ก็คือ ราคาเริ่มทำ high สูงขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่า indicator ไม่ขึ้นแบบนี้ โอเค ถือว่าเป็น Divergence ละ เราก็ดูกรอบ 1 day เนาะ1 day บริเวณตรงนี้ก็คือเรามองไม่เห็น demand supply นะครับ ก็คือให้ใช้ แท่งเทียนของแท่ง imbalance ตรงนี้นะครับ หรือว่า ถ้า ในเนื้อหา demand supply มันก็คือ hidden supply เนาะ hidden supply คืออะไรก็คือเป็นการ ขยายดูใน time frame ที่ย่อยลงมา ก็จะเห็น demand supply แบบนี้นะครับ ก็ใช้แทน supply ของ 1 day ได้นะครับ เราก็ วางออเดอร์นะครับ นี้ แล้วก็ TP ที่ แถวๆนี้ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้เราก็จะ วางออเดอร์ แบบ Market นะครับ ก็คือให้ ราคาเนี่ย เราจะเข้าออเดอร์ที่ราคาปัจจุบันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรา pending ไม่ทันแล้วใช่ไหม ก็ทีนี้ก็เดี๋ยวมาลอง run ดูนะครับ เร่งเวลาหน่อยเนี่ย รอดไหม ยังไม่ถึง TP นะครับ เราก็จะปล่อยให้ TPSL ไปเลยนะครับ ถือนานอยู่นะครับ โอเค TP ละ ใช้เวลา ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับออเดอร์นี้ โอเค ไปต่อเลย อันนี้ก็ยังปลายเดือนอยู่นะครับ เกิด Divergence แล้วนะครับ ก็คือ เหมือนเดิมนะครับ ราคาต่ำลง แล้วก็เกิด Oversold ตรงนี้ แล้วก็มี Divergence นะครับ ดู Time Frame 1 day ใช้ Demand Supply นะครับ ประมาณนี้ เพื่อวางจุด Stop Loss นะครับ โอเค อันนี้ก็ stop loss บางไปนิดนึงนะครับ นี่ผมปรับลงมาเผื่อตรงนี้เนาะ เพราะว่า demand อยู่ใกล้กัน แล้วก็ลองวางออเดอร์ดูครับ โอเค stop loss นะครับ stop loss ก็ปล่อยไป โอเค ตรงนี้เกิด divergence ซ้ำใช่ไหมครับ ก็คือ ราคาหักขึ้นไปแล้วก็ ทำ new low ลงมา ก็ วางซ้ำอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ ลอง TP ประมาณนี้เนาะที่ supply โอเค ก็ stop loss ต่อนะครับ เกิด oversold แล้ว เพราะว่า ไม่มี demand เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเป็นจุดต่ำสุดเนาะของราคา โอเค กรณีนี้ไม่มี demand zone ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็ จะลอง ใช้จุด stop loss เนี่ยเป็น ใต้แท่งเทียนของ price action 4 ชั่วโมงตรงนี้แล้วกันเนาะ รอ price action แล้วกัน เราก็จะรอ Divergence แล้วก็ price action 4 ชั่วโมง โอเค แบบนี้เราก็ สมมติเข้าตรงนี้เลย แล้วก็ stop loss ก็ ใต้ราคาตรงนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ TP ก็ตรงนี้ ทีนี้ช่วงปลายเดือนเนี่ยก็ พอถึงต้นเดือนนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเร่งเวลา อันนี้เดือนไหนนะ October ก็ถือว่าได้นะครับ แต่ว่าได้นิดหน่อยนะ ลองดูนะครับ โอเค stop loss ไป ก็วางออเดอร์ครับ TP ก็เหมือนเดิมครับ TP ตรง demand zone 4 ชั่วโมง ก็คือตรงนี้เนาะ รอดไหม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ Divergence 4 ชั่วโมง โอเค อันนี้ก็ จะเข้าต้นเดือนอีกแล้ว เราก็เร่งเวลาเหมือนเดิมครับ ไปช่วงปลายเดือนครับ เพราะว่าต้นเดือนเราทดสอบแล้วว่าใช้ Divergence 1 ชั่วโมงก็เอาอยู่ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปทดสอบซ้ำครับ อันนี้ SL ก็เหนือ supply นะครับ ยังไม่ stop loss นะครับ โอเค stop loss ละ แล้วก็มาดูผลของเดือนธันวากันนะครับ ก็เร่งไป ปลายเดือนเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ การทดสอบจนถึงจบปี 2022 นะครับ ตรงนี้ก็สังเกตว่าปลายปี 2022 เนี่ยหรือว่าปลายเดือนธันวา กราฟ sideway แล้วเราก็คือถือว่าไม่ได้เทรดนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูผลการทดสอบเนาะว่าเป็นยังไง โอเคครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นผลการ ทดสอบนะครับ เป็นค่าสถิติของการใช้ Divergence Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ คู่กับ Demand Supply 1 ชั่วโมงเนาะก็สังเกตว่า ถ้าเราใช้ในช่วงปลายเดือนเนี้ย ทั้งปีนะครับจะมีทั้งหมด 10 เทรดแล้วก็มี win rate อยู่ที่ประมาณ 50% นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผลรวมทั้งปีก็คือถ้าเกิดใช้ความเสี่ยง 1% เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 6.77% นะครับ Average R อยู่ที่ประมาณ 2.34 แล้วก็มี Max R อยู่ที่ 3.23 เนาะในส่วนของระยะเวลาการถือออเดอร์ ปิดบวกได้เนี่ยเราใช้เวลาประมาณ 3 วันนะครับ ก็เป็น swing trade เนาะ ส่วนออเดอร์ที่แพ้เนี่ยกว่าเราจะแพ้ได้เนี่ยก็สังเกตว่าใช้เวลาประมาณ 4 วันนะครับ ก็ถือว่าแพ้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เวลาเกิด Divergence 4 ชั่วโมง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น performance ของแต่ละวันนะครับ ก็จะชนะวันพุธเนาะปกติวันพุธเนี่ยข่าวก็จะค่อนข้างแรง แสดงว่า Divergence 4 ชั่วโมงอาจจะต้องอาศัย ข่าวในการ support ในการเทรดเนี่ยครับ จะทำให้ผลการเทรดเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ ส่วนตรงนี้จะเป็น performance ที่แสดง ในตารางปฏิทินทั้งปีนะครับ ก็สังเกตว่าถ้าเกิดเราเทรดช่วง ปลายเดือนเท่านั้นเนี่ยก็จะให้ผลลัพธ์เป็นบวกนะครับ เพราะว่า เทรนมันค่อนข้างแรงเนาะเราก็เอา Divergence 4 ชั่วโมงมาใช้ แต่ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยเราก็มีการทดสอบก่อนนี้ใช่ไหมครับ ที่มีการใช้ Divergence 1 ชั่วโมงและเทรด ก็ให้ผลลัพธ์ค่อนข้างดี แต่ว่า Divergence 1 ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมาแย่ช่วงปลายเดือนใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็รู้แล้วว่าใช้ Divergence 4 ชั่วโมงเนี่ยเทรดปลายเดือนได้ แสดงว่าเราอาจจะนำไปปรับแผนกลยุทธ์นะครับ อย่างเช่น ต้นเดือนใช้ Divergence 1 ชั่วโมง ปลายเดือนใช้ Divergence 4 ชั่วโมง เพื่อ สู้กับเทรนในช่วงนั้นเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกำไรใน แต่ละเดือนนะครับก็สังเกตว่าการใช้ความเสี่ยงที่ประมาณ 1% เนี่ยก็จะมีกำไรบ้างนะครับสะสมก็คือเป็นกำไรอาจจะเดือนละ 1.7% 3% 2% ลบ 1% บ้างนะครับก็จะมี ความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำเนาะ สำหรับการใช้ Risk per Trade 1% เราอาจจะนำข้อมูลตรงนี้ ไปปรับปรุงกลยุทธ์ของเราได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่นำมาฝากกันในวันนี้ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ